สวัสดีครับผม Turbo นะครับ มาคุยกันเรื่อง Almera ตัวใหม่ เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ แปด เมื่อวาน คือตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ นะครับ มันก็จะเหมือนกับตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสาม เลยนะครับ มันจะเพิ่มในเรื่องของเกรดรุ่นย่อยมา คือหนึ่งเลยมันจะเพิ่มเกรดรุ่น E ที่เป็น E Feed E Feed เนี่ยมันจะมาด้วยกัน สาม สีนะครับ มันจะมีสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สี Sky Pearl สี Sky Pearl จะเพิ่มหมื่นหนึ่งนะครับ ส่วนตัว E เนี่ยจะมีอยู่ สาม สีก็คือมีสีขาว สีเทาดำนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ ตัว อี แอล เหมือนเดิมนะครับ ทุกรุ่นเหมือนเดิม มีสีให้เลือกเหมือนเดิม ตัว V เพิ่มมาในเรื่องของเบาะหนังสะท้อนความร้อน เป็นเบาะ Colle Modulare สะท้อนความร้อนนะครับ แล้วก็กุญแจแบบใหม่ที่ว่าเดินเข้ารถรถล็อก เดินออกรถรถล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนตัว วี แอล นะครับ ตัวท็อปจะเพิ่มแค่กุญแจ จะเป็นกุญแจเหมือนกับตัว V เลยคือ กุญแจอัจฉริยะเดินเข้ารถรถล็อก เดินออกรถล็อกนะครับ และตัว วี แอล เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมดประมาณเกือบ สิบ สีนะครับ มันจะมี สาม สีที่เป็นหลังคาดำ เช่น สีขาวหลังคาดำ สีฟ้าหลังคาดำ สีเทาหลังคาดำอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีสีพื้นฐานให้เราเลือกอีกนะครับ ราคานะครับเหมือนเดิมทุกรุ่น มีเปลี่ยนแปลงแค่ตัวเดียวนะครับ ที่เป็นตัว V ตัว V ตัวเดิมนะครับ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่เป็นตัวใหม่นี้จะราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน Almera นะครับ สีขาวเพิ่มหมื่นหนึ่ง สีฟ้า Sky Pearl เพิ่มหมื่นหนึ่ง สีเทาดำจะเพิ่ม ห้าพัน นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจรถ Almera นะครับ สอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นได้เลยนะครับ สวัสดีครับ